นี่ครับโอ้ย
ของเทเอาจ้ะ
ครับแม่
งามเลย
โอ้ ย
มา มาเห็ดปวกอีกแล้ว
นี่ครับ
นี่
งามเลยครับคุณ
หัวกระสุนก็มีเนาะ
มีนะ
นี่
โอ้
งามเลย
ย นะ
พี่เมียนมัดจ้ะ
นะ โอ้ยนะ ย้ายไปครับโอ้ใส่ซะเนาะ แดดส่องมั้ง
แดดแดดซ่องแดดซ่อง
โอ้ยครับตรงนี้ นะ โอ้
ผมบอกคนนี้เนี่ย ข้างหน้าผมแมนมัดนะจ๊ะ
ไปข้างหน้าก็มีครับคุณย้ายไปคุณครับ
แต่ว่าเขาบอกข้างในภาพพี่น้องไปเบิ่งเนาะ
แมนครับ
เขาคอยกิมงัดไปเนาะจ้ะ
เอ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
งามคักงามคัก โอ้ยจูมคุณครับ
อยากจะให้เก็บซอย อ๋อเต็มตาเนาะบ่าวเนาะ
นี่ครับ
เต็ม
เห็ดปวกหมูเดียวเด้อครับ
หมู่เดียวเด้อจ้ะแต่ว่าเขาก็ยังหาบ่ในทั่วเนาะบ่าวเนาะ
นี่ครับ
ก็สิเลาะไปอีกเรื่อยๆอยู่ดอกจ้ะ มันแบบงามๆเพื่อเขาเด้อจ้ะก็สิมี
มีบานมีจูมเนาะ
จูมมีบานมีงะงะเนี่ยเนาะ
นี่ครับมีจุกใส่
แต่ว่าก็ยัง แม่นแต่ว่าก็ยังงามอยู่นะบ่าวเนาะถึงบานกับบานงามอยู่จ้ะ
นี่
ไปจ้ะเฮาไปเลาะอีกจักข้าวหนึงเนาะบ่าวเนาะ
นี่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับเช้าวันนี้ก็มาพ้อกันกับอาลานกับสาวน้องคือเก่าครับ
พอกันกับพอกันเสาร์วันที่ยี่สิบเก้าเนาะ
แม่นครับผม
ยี่สิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเด้อจ้ะ มื้อนี้อสน้องพาพี่น้องเขาโลกหกโลปลาเนาะหลังจากเมื่อวานเฮาบ่พอกันไปมื้อนึงเนาะ
แม่น ครับ
มื้อนี้เฮากะเริ่มต้นที่ทางป่าโนนทองก่อนเนาะเนาะ
แม่นครับ
ในเขตอำเภอบุญทลิกคือเก่าล่ะจ้ะจังหวัดอุบลราชธานีเนาะ เฮาก็สิอ้อมไปเรื่อยๆล่ะจ้ะเฮาก็บ่ฮู้ว่าเฮาสิไปจบอยู่ที่หมายใดเนาะ
แม่นครับ ครับ ครับ
แต่ว่าเฮาเริ่มต้นจากโนนทองก็สิอ้อมไปแถวหนองจองพุ่นล่ะเนาะบ่านะ
แม่นครับ
ครับเริ่มไปตามเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้เฮาสองคนสิหมานบ่จ้ะสิ เริ่มไปตามเบิ่งว่ามื้อนี้เฮาสองคนสิหมานบ่จ้ะ
ครับไปกันเลยครับ
ทำไมมันเป็นแนวนี้เครื่องล้วนบ่
เห็ดผึ่งขาลายเลือดครับ
ยังคำมากก็พอแล้วเนาะบ่าวเนาะ
เมนครับ
ผมเคยได้เคยหมานเด้อจ้ะ ทีนี้ว่ามันสิเป็นสิบอยู่เนาะบ่าวเนาะ
เมน
มาแล้วบ่พี่
เอาบริมาเบิ่งโดนแล้วครับ พี่ เป็นอีกครับ โอ้ยผมผมนี่เป็น
มันเคยออกหลายเนาะ
เคยออกหลายได้ครับนี่
เฮ้ยบอกหนึ่งบอกเฮ้ย
นี่ยังหน่อยด้วยครับ ดอกบักใหญ่เลยครับ พี่
มันจุ่มเลยตัวไหนมันจุ่มเป็นเงาเลย
โอ้ยงามแฮง
มันก็แม่นเนาะ
นะ โอ้ย งามขนาดเลยครับ
มันก็แม่นจ้ะมันเป็นก็แม่นแต่ว่าก็อยู่อีกอยู่ทั้งบนอีกสามสี่ดอกเนาะ
นี่ครับผม
แล้วก็สิเริ่มเก็บไปจาก นี่ไปก่อนเนาะ
นี่ครับ เห็ดผึ่งขาลายเลือดครับ
ยังคำมากก็พอแล้วเนาะบ่าวเนาะ
เมนครับ
ผมเคยได้เคยหมานเด้อจ้ะ ทีนี้ว่ามันสิเป็นสิบอยู่เนาะบ่าวเนาะ
เมน
มาแล้วบ่พี่
เอาบริมาเบิ่งโดนแล้วครับ พี่
อีกครับ โอ้ยผมผมนี่เป็น
มันเคยออกหลายเนาะ
เคยออกหลายได้ครับนี่
เฮ้ยดอกหนึ่งมาเฮ้ย
ยังหน่อยด้วยครับ ดอกบักใหญ่เลยครับ พี่
มันจุ่มเลยตัวนี้มันจุ่มเป็นเงาเลย
โอ้ยงามแฮง
มันก็แม่นเนาะ
นะ โอ้ย งามขนาดเลยครับ
มันก็แม่นจ้ะมันเป็นก็แม่นแต่ว่าก็อยู่อีกอยู่ทั้งบนอีกสามสี่ดอกเนาะ
นี่ครับผม
แล้วก็สิเริ่มเก็บไปจาก นี่ไปก่อนเนาะ
นี่ครับ อืม
อืม
มาก็พอแล้วครับ
ดอกแรกของคลิปเขาเนาะ
แม่นครับ
นี่เอาดอกนี้เนาะ
ผม ผมเคยเก็บเด้อครับนี่
นี่จ้ะ
มายามมึงครับ
มันสองดอกเลยบ่
สองตัวนี้ มาเด้
มันมันเต็มตาลันตาได้หาไปคอนมาบานเด้อ
อ เอ้ย
เฮ้ย
งามเฮงครับเป็นเงาเลยโอ้ได้
เป็นเงาเลย
โอ้
เฮ็ดชนิดนี้แกงเสียเพื่อนกันนะบานเนาะ
ย เมนครับ
แต่เวลาแกงเวลาลวกมันสีออกสีขำๆแล้วเวลาเข้าไป ฟิตแข็งมันเป็นสีมีขาวๆเนาะ
เป็นคือซากเกลือนี่ครับ
เมียนจ้ะ
คือเพิ่นขึ้นล่าเนาะ
เมียนจ้ะ
แต่ว่าเพิ่นโมเมนต์เพิ่นขึ้นล่าครับเพิ่นตั้งเป็นแบบนั้นเนาะ
หนุ่มดีนะจ้ะ
นี่ครับ
เนื้อมันหนุ่มเนาะเวลาแกงแกงง่ายจ้ะ จะไปแกงเห็ดกินเนาะบางมาได้กินเห็ดรวมโดนแล้วนะมาเนาะเห็ดเผิงเห็ดหยัง
นี่
จะไปหาหมูเพิ่น
โอ้ ยยังงามๆเลยครับ
ต้องเขาไปยามไล่ผมในบ่าวกันมาซะเนาะ
นี่ ออกไปเรื่อย
พี่บ้าน
อืมยังหมกเกลือ เห็นแต่เป็นไตออกไปแล้ว
เป็นตะออก โดนนะมาเนาะพอฝนตกลงมายังสุ่มอยู่จ้ะ
แม่นครับ
แต่ออกยาวแห้งเห็ด
ฝน ฝนตกหลาแห้งเนาะ
แม่นจ้ะแต่ว่าออกบ่บูมบ่บ่บูมคือทุกปีแต่ว่าก็ออกเรื่อยๆพอได้เก็บอยู่จ้ะ
แม่นครับ เราก็จะเก็บไปเรื่อยๆดอก ดอกก็พอสมบูรณ์
อ๋อ
มีแค่ไม้ทับไว้
อุ้ย
เห็นมาได้
แข็งนี้ขนาดเป็นถือฝน
อืมเพิ่งก็ไล่ดอก
มาสมบูรณ์เห็นแต่บ่
นะ
คนนี่มันสนุกเลยเนาะ
นะ มีแนวแท้ความได้นั่น
แต่ของเพิ่นนี่
มันก็สนุก
มันคนก็สนุกแล้วกันไงเนี่ย
กินข้าวหลายแห้ง เฮ็ดคอหน้าแห้งครับ
ของเห็ดปวกแล้วจ้ะ จูมก็มีบานก็มีเนาะ
เนี่ยครับ
แต่ว่ายังงามอยู่เลยจ้ะเอาขาไปนำเนาะบ้านเนาะ
ขานี่
เอาไปแกงก็ได้
แกงแกงร่วมกัน โอ้คนมาออกเลยเหรอครับ
อืมเลาะไปเรื่อยๆโอ้ยขาเพิ่น
ครับปวกเจาะ
มาดอกเนาะ
ดอกนึงไหม
ใช่
เป็นแต่ไปตอง เปิดนี่ เรียกดอก อ๋อตองนี้ดิ
โอ้โห สามบ่ได้เบา
บอก ซีมเลย
อืม ดอกนึงเห็น
มันก็ยังแข็งดีอยู่
พี่น้องก็อยากได้เห็ดปวกหลายหลายเนาะ
อืมครับ
นางสนงโอ้จังสิหาใส่ให้เด้อจ้ะ ก็จังรอลุ้นไปเรื่อยๆเนาะ
แม่นครับ
แต่ส่วนทางบุญทลิกนี่เพิ่นสิออกหลายบ่เนาะ
ส่วนป่าในภูยังเป็นบางส่วนของพอนออกเนาะ
อืมจุ่มบ่เนาะ
จูมมันก็มีครับ
แต่ว่าขาบ่ใหญ่เนาะ
อืม
เลาะไปเรื่อยๆนี่เลาะเบิ่งเนาะ
เราเราเบิ่งอยู่แถวนี้
มันบ่แน่กันเด้ นอนเพิ่นว่า
เพิ่นยังบ่ออก
นอนท้องพี่กายนี่ก็บ่ออกปานใดเนาะ
แม่น แม่เพื่อเพิ่นออกปีนี้ก็ได้ คือแต่กี้หลวงพ่อเพิ่นว่า ได้ใส่กระสอบเนาะ
เดี๋ยวเด้อ
หลายปีที่ผ่านมา
อย่าเปลี่ยนจังหน่อยนี่สนองเขาบ่ได้เด้อเปลี่ยนบ่ได้เด้อ
บ่ อ๋ออืม อืม งามนี่เนาะ
นี่จ้ะแข็งดีแฮะ
ออกหมกดีนำนี่ นะขา อ้วนไหม เอานำไปเรื่อยเพื่อไปพอหมู่ใหญ่เพิ่น
วันนี้คือกันแล้ว
แสงแดดก็ส่องเด้อครับ
อืม
แดดจ้ามาแต่เช้าเลย
ดึง
ฝนมื้อนี้ฝนบ่ตกเนาะมื้อนี้เนาะ
นี่จ้ะ
ตกแต่คืนครับ อืม เหลือง มันปูครับ
อุ้ย ได้บ่แข็งดีเลยล่ะ ดอกงามแฮงจ้ะ ได้บ่เลย โอ้ นี่แข็งอยู่เลยบ่
ได้อยู่ล่ะ ฝนตกใส่
เอาไปต้มน้ำลวกเอาเนาะ
ตกใส่เพิ่นครับเปื้อนมือ
มันไปแกงน้ำรวมกันจ้ะ
ไม่ได้ใช่เลย
อือ เห็ดลังเหลได้นี่บ่าว
หืม
ลังเหล
นั่นบ่
แม่น เนี่ยสีม่วงๆอ่ะ
แต่แนวจอเนาะเฮ็ดหน่อย
ไปแกงเนาะบ่าวเนาะ
นี่ครับ
เป็นเห็ดรวมๆนะจ๊ะ เป็นอะไร
อืม
อย่างนี้ได้นี่แม่นจ้ะ
งามอยู่เนาะแต่ว่ามีแนวจอเพิ่นซื่อครับ
อืมเดี๋ยวสนองจะพาไปเบิ่ง ของแท้บ้านเนี่ย
น
นี่ขี่องแท้เอาจ้ะ
ครับโอ้ย ครับแน่
งามๆเลย
โอ้ ยนะ
พุ่นน่ะ ปาด มาเห็ดปวกอีกแล้ว
นี่ครับ
นี่
งามเลยครับคุณ
หัวกระสุนก็มีเนาะ
มีนะ
นี่
เอ้
งามเลย
ย
พี่เมียนบัดจ้ะ
นะ นะ อืมนะ ย้ายไปครับโอ้ใส่ซะเนาะ แดดส่องเนาะ
แดดแดดซ่องแดดซ่อง
โอ้ยครับตรงนี้ คุณน่ะ โอ้
ผมบอกคนนี้แม่แม่ ข้างหน้าผมแม่นบัดนะจ๊ะ
ไปข้างหน้าก็มีครับคุณย้ายไปคุณครับ
แต่ว่าเขาบอกข้างในภาพพี่น้องไปเบิ่งเนาะ
แมนครับ
ค่อยๆกิมงัดไปเนาะจ้ะ
เอ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
งามคักงามคัก โอ้ยจูมคุณครับ
น้องสิมาเก็บซอย
งัดเลยผ่านงัดเลยโอ้ดอกหน่อยก็มีเนี่ยสนุกนะ
นี่บ่
เออปวกเนี่ยพุ่นพุ่นเอาดอกพุ่นก่อน
เฮ้ย
เออเอานี่ก่อน
โอ้ยใจเย็นใจเย็นบ่าวเยอะ
โอ้ยดอกงามนี่ครับ
งามแม่จ้ะ
โอ้ยออกไปต่อไปไกลเด้อ
ออกแท้คนพี่น้องว่าอยู่ซะหน่อยก็เห็นแต่งามๆ
ว่าเฮาบ่ได้เลาะทัวเนาะ
แม่นจ้ะ
หลัง
ความตั้งใจนี่มาเบิ่งเฮ็ดเป็นขลายเด้อจ้ะเคยได้เก็บเนาะ
นี่ครับเป็นเพิ่งกันลายเห็ดกอเนาะ
แม่นจ้ะ นี่พอเฮ็ดปวก
เดินมาฝึกพอเห็ดปวกบ้าน
ขาเพิ่นก็สิบ่ยาวแฮงเนาะ
นี่ครับ ง่าดอกเห็ดปวกกระดอกเห็ดปวกแกง
บ่คันเป็นดินทรายมักสิยาวเนาะ
เป็นบางพื้นที่เนาะ
แม่นจ้ะ เอาไปก่อน
ลองกันก็ได้
นี่บ่ ขาบ่ดำเนาะ
น้ำนี่
เหมือนหัวกระสุน โอ้ยงามแฮง
ดอกแข็งดอกหนาดีเนาะ
นี่จ้ะ ดอกสมบูรณ์แฮง โอ้ยขายาวเลยตัวนี้ฮักเลย ดอกมันเกิดก่อนก็มีแล้วเนาะ
แมน
เท่าทิมก็มีจ้ะ
มันมันเถ่าก็มี
เสียดายแฮงพี่ดอกนี่ ไปเอาเครื่องเปรี้ยวทั้งของบ้าน
บานแข็งครับ ย้ายมาเรื่อยๆครับ บังบัง
งามเนาะ
อืม งาม งามเลย พี่ว่าพี่ ดอกนี้พี่ โอ้ยหมกดี
คนตั้งอยู่อีก
โอ้เหมือนเพิ่นออกก่อนนะเนาะ
แต่ว่าก็ยังแข็งอยู่
เคียงได้อยู่ เคียง
ยังเจ็ดเลยผม มันก็ยังขาวอยู่เนาะ
นี่ครับ
เอามาถือฝนมันก็แค่กันอยู่ ดึงบ่ได้เลยจ้ะว่าเพิ่นบานดึงลองลองดึงแบบว่าเอาเสียมบ่งัดเลย
ขาเพิ่นยัง แน่นอยู่เนาะ
นี่จ้ะ ดึงบ่ได้เลย
นี่พอ
มันดึงได้อยู่ ยังไง
แกงได้อยู่ปวก
ดึงบ่ขึ้น
ขาเพิ่นบ่ เน่า
ดึงบ่ได้เสย
ฝนตกห้ามเพิ่นนำเนาะ
เพิ่นก็บ่แม่นเฮ็ดเฒ่าแต่ว่าเพิ่นนั่งบานเพราะว่าเพิ่นถือฝนมันก็เลยอ่อนๆแหน่จักหน่อยแต่ว่า
อืม ขาเพิ่นยังแน่นอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
นะ ม่วน ยังไงม่วน
ดึงบ่ขึ้นเลย
กินเนาะ เก็บเอาเสียดายขาเพิ่นไปแกงกัน
ของเสียนะบ่เรา
แม่น หอมดีครับ ฝอหมูใหญ่อีกบ่
พอ เดี๋ยวต้องพอละ
โอ้ทั้งปุ่นเห็นแต่ขา
โอ้ มาสาบหมดเนาะ
หน้าจอเพิ่น
ขันน้ำมาไว้กูนี่กะ
เห็นบ่นี่แล้วตอกอิหยังล่ะ
อุ้ย มาดูคนด้วย
โอ้ย
อุ้ย
นี่ละโอ้เพิ่นกิน จอกันได้บ่
น้ำมาเขาก็จะได้เก็บหมอนงามๆ
นี่
แล้วที่นี้หมอนจูมันเขาก็จะมายามมันพอแล้วเขามายามกูมือกะ
แต่ว่าม่วนโจมบ่เห็นบาดนี้
กะปูขึ้นมาเหลือก็ดี หมอนจูมเพิ่น ดึงมาอย่าเกินเลยเดี๋ยวเบา
มันหมดเบิดครับ
ต้องนำไปเรื่อยๆเด้อจากกันเห็น
นั่งไปเรื่อยๆนั่นนี่ขา
เอาอยู่
อืม ลามต่อมาเรื่อยๆอยู่ครับ นั่งแต่ขา
เอาคือเก่า แสบของแสบ ดึงเอาในบาได้ของสองดอกขึ้นมาได้แล้วก็ต้องเอาดิ เพิ่นเอาดิ
ได้อยู่ดิ โอ้บังบัง เอาออกมูใหญ่นี่เป็นจุ่ม
เฮ้ยก็ใหญ่แล้วล่ะนี่
มาเลยให้เป็นเป็นจุ่มไงนะ
ทางหลังบ่อลาดเป็นผืดเลยบ่าวเอ้ย สุดยอดแห่งบัด เอาเลยบอก
เอาเลย ไปเข้าไปบ่ได้เด้ครับ ต้นไม้น้อยหลายแห้ง ออกอยู่หกแห้ง
อืมเสียดายเนี่ยเอาเนาะ
บาน เอาเลยเดี๋ยว
ไปแกงใส่กันจ้ะ นี่ไงซะ ดอกมีอะไรแกะ หยิบดอกมันก็แตก อู้คนละขาผม
หาเสีย งามนี่ครับ หมู่เดียวกันเนี่ยครับ
ยาวเลยเนาะ
แม่น หวานบานก็มี
สบายก็มันบานแล้วมาเลย
นี่ก็หกเอ๊ะเห็น นี่แม่จอพะนะ
เอาไปแกงเนาะ แกงแสบขนาดเด้อแต่แกงมาหอมหวานดี ไปก่อนพี่ก่อน จะเนี่ยจอเนาะ
แม่
โอ้ จูหมดแน่นี่
ยังบ่เห็น ทางไหนนี่
เอาจังไหนผู้บาท
เดี๋ยวก่อน ได้ไปเรื่อยเนาะ
นี่จ้ะ
ย่างนี้จากอะไรเหมือนกัน
ตลอดมาแล้ว
พี่พี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังใหญ่ไปกว่านี้ กินอิ่มจนนอนเฝ้า จุ้ม
จะเนี่ยกินอ่ะ
อืม
ถ้าเสียดาย
หอยนะ
เอา เอา
อืม
ตีมือซะเนาะ
ดอกว่าไง
ยิบมือ ขามันสั่นนะ เห็นไหมจุ่มๆสินะบางเนาะ
อืม
น่ะ
ไม่นอนขึ้นไร แตกเลยดอก อ๋อ
หัวกระสุนนี่นี่ เอา
โอ้ยยังจัง
ขานี่เนาะ นั่นนู่นนี่
โอ้ย อ๋อ
เออ กระเซ้านี่ราคาพนันเบาเอ้ย
พูดดอกหนึ่ง ไหน
ตัวทางหลังบ้านนี่
อืมมันบานเลยงามเลยครับ
งามอยู่ดิ
บานแข็งดีครับ
เป๊ะ หลังน้ำถือน้ำที่เขาเห็นนั่นเข็งเกเรนะมันเนาะ
แม่ครับ นะอือ เขามามันนี่เรียบร้อย
เรียบร้อย มาลานยังสิอยากไปทางน้องเมฆอยู่เด้ <laughs> เพิ่น
อ๋อ พี่น้องเก็บก็จะไปอยู่นะ
สนุกกันว่ามันเลาะมาเคยเก็บก่อน ประมาณนั้นจึงยับไป
อยู่ใต้ไปต้องเฮ็ดดู
เอาเต็ก อยู่แถว อยู่ในวัดโนนทองมันสิเกิดหรือเปล่า
มองแม่เนี่ย
อันนี้เขานับย้ำขึ้นมาไก่สิหอดข้ามเต็มแล้วเนาะ
แม่ครับ
เดี๋ยว
หายับกันมาเรื่อยครับขี่รถมาเรื่อยจอดไปเรื่อย
ๆแต่แต่เขาเก็บที่เหล็กมาเลยเด้อจ้ะนี่
ต่อกันมาเลยครับ วนเข้ามาในป่า มีฟังสิมีเป็นช่องผลกระเถามีนี่เงาไหม
นมนี่ถ้าน้องข้าดูมั้ย
ใครบอก
พิสูจน์ดู
จับเบิ้ง
งานไม่จูไม่จริงนะมัน
ไรบอล
เอาได้ดอกบอเนี่ยว่าเอ้ย เอาไปเกียงห้องนี่ได้อยู่เนาะ
มี ไปแกงนะมั้ง
โอ้ดึงมาขึ้นเลยเลยค่ะเหมือนแน่นแห้ง
ขาเป็นยังแหน่นอยู่ มันถือฝนนำซื้อ นี่เราช่องอีไตไปตองมาได้
เพิ่นแดง
ฮะ
เพิ่นแดงแล้ว
นั่นเขาขาวอยู่ตองมัน
มันแดง อ๋อเต็มตาเนาะบ่าวเนาะ
นี่ครับ
เต็ม
เห็ดปวกหมูเดียวเด้อครับ
หมู่เดียวเด้อจ้ะแต่ว่าเขาก็ยังหาบ่ได้ทั่วเนาะบ่าวเนาะ
นี่ครับ
ก็สิเลาะไปอีกเรื่อยๆอยู่ดอกจ้ะ มันแบบงามๆเพิ่นก็เด้อจ้ะก็สิมี
มีบานมีจูมเนาะ
จูมมีบานมีงะงะแน่เนาะ
นี่ครับมีจุกใส่
แต่ว่าก็ยัง แม่นแต่ว่าก็ยังงามอยู่นะบ่าวเนาะถึงบานกับบานงามอยู่จ้ะ
นี่
ไปจ้ะเฮาไปเลาะอีกจักข้าวหนึงเนาะบ่าวเนาะ
นี่ครับ จูมขลายดอก จูมงามครับ อู้
งามบ่
งามครับ ได้บ่ปีนมึง โอ้ยยังจ่อเพิ่น
อืม อันนี้โจรแกงอะไรเลยวะคันเขาจะไปแกงเนาะ
แข้งไหน แข้งไหนอยู่ โอ้ เสียงลมมาลมแห้งเลย
อ๋อจะไปแกงมันวะเนาะ
นี่ครับ
ก็แข็งงามขนาดจ้ะ
มันไม่ตองไม่ตองโปกคนไหว
เก็บมาเรื่อยๆเลย ฝนออกไปนี้ อากาศหนาวมากสิเด็ดๆแน่นี่เฮ็ดบดบานนะบ้านเนาะ
อืม
รอชมความอลังการเลยเด้อจ้ะ เดี๋ยวเราจะลองพาพี่น้องเขาไปเก็บเห็ดบดขอนเนาะ
อืมครับ ว่านฝนก็ตก
ดอกมันแข็งขนาดนี้เลย
แต่ว่าดอกคนนี้แข็งงามอยู่ครับ
แม่น จับมันสิแข็งดี
ฝนอยู่ใต้ค้อนพุ่น อย่าไล่พอนึงครับ คอแดงครับจูมหนึ่ง ขาไล่ครับ ดอกไงเลย
บู๊ขาว
ครับ อาทิตย์น้องยาง ไปหารถท่านแล้วครับ เหมือนเราก็มาเลาะ ทางโนนทองเด้อครับโนนทอง ทางคือขี่รถขึ้นมาเรื่อยๆครับมันมาทางข้ามเต็นไปแล้วครับ จากโนนทองแล้วก็ขึ้นมาข้ามเต็นครับป่าสำนักสงฆ์น้องจองให้เนาะ ครับเดี๋ยวจะไปเบิ่งยอดเห็ดเที่ยวได้หมานมานี่ครับ ครับนี่ผลงานของเราครับ
นี่มัน เห็ดปวกงามๆคือเก่าเนาะบ่าวเนาะ
แมนครับ
ข้างล่างเขาก็สิเป็นเห็ดเผิงคาลายเลือดเนาะบ่าวเนาะ
แมน
เห็ดเผิงคาลายเลือดแล้วก็เห็ดมันมันปูจักดอกเนาะแล้วก็เป็นเห็ด เห็ดลังแหล่ดอกหนึงแล้วก็เป็นเห็ดเห็ดแดงสองดอกบ่าว
แมน
ตัวเห็ดกอมันเขาบ่เห็นเนาะ
แมนครับ
แต่ว่าหลักๆของเรายังคงเป็นเห็ดปวกเขาดอกงามๆเลยจ้ะอันนี้เขาก็ว่า เห็ดเห็ดอันนี้สิอยู่ประมาณครึ่งๆเนาะบ่าวเนาะอยู่อยู่เกือบครึ่งเนาะมาถึงครึ่งจากเห็ดเผิงคาลายเนาะ
แมนครับ เฮ็ด เฮ็ดปวกก็สิได้เครื่องตาขอนตาเนาะ
แม่นเฮ็ดเห็ดปวกเฮานี่ก็ขึ้นมาหลายเติบเนาะ
แม่นครับ
เห็ดปวกหมู่เดียวเด้อจ้ะที่เฮาได้เต็มจานเนาะบ่าวเนาะ
แม่น
เฮาก็มาแบบสุดยอดอยู่เนาะเฮาก็บ่ได้คิดว่าเฮาสิมาพ้อเห็ดปวกเนาะบ่าว
แม่นครับ
เฮาก็ความตั้งใจว่าสิมาหาเก็บเห็ดรวมๆทั่วไป ทุกเห็ดที่กินได้เนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าเฮาก็โฟกัสมานะพ้อเห็ดปวกกระดองงามๆคือเก่าเด้อจ้ะ
ครับเจนชอบคลิปนี้จังไรก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะรับคลิปใหม่ๆจากบ่าวราญครับ
จ้าว่าสนองขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามรับชมจ้า ขอบคุณความรักความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องของป่านาหลายๆเด้อจ้ะ จะพอกันคลิปใหม่จ้าคลิปนี้ว่าสนองลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวยเด้อจ้ะ